มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลออกมาเปิดใจหลังพาทีมเปิดบ้านเสมอเซาแธมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา ควันหลงจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งปืนใหญ่อาร์เซนอลทำได้เพียงเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมไล่ตีเสมอเซาแธมป์ตันไป สามต่อสาม ทำให้มีเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนนนำเป็นจ่าฝูงต่อไปแต่มีแต้มเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ ห้า คะแนน และแข่งมากกว่าถึง สอง นัด หลังจบเกมมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตำหนิลูกทีมที่เสียประตูง่ายๆ แต่ก็ชื่นชมสปิริตของทีมที่ช่วยกัน จนไล่ตีเสมอได้สำเร็จ พร้อมยืนยันว่าเกมนัดต่อไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่นัดชิงชนะเลิศ และลูกทีมของตนก็ยังไม่มีใครยกธงขาวเราสร้างความยากลำบากให้กับตัวเองอีกครั้ง ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล แต่วิธีตอบสนองของเราทำให้ผมรักนักเตะของผมมากกว่าที่เคย มันน่าเหลือเชื่อมาก เราอยู่ในเส้นทางที่จะกลับสู่เกม แต่เราก็มาเสียประตูง่ายๆอีกครั้ง แต่ท้ายที่สุดพวกเราควรจะเอาชนะเกมนี้ได้นะ เราสร้างโอกาสมากพอแต่มันไม่เกิดขึ้น และพวกเราผิดหวังคุณไม่สามารถเสียสามประตูในลีกนี้ ถ้าคุณเสียสามประตูแบบที่เราเสียมันก็ยากที่จะเอาชนะ ทีมพลังหนุ่มทีมนี้ตอบสนองออกมาในทิศทางที่น่าเหลือเชื่อ โอกาสที่พวกเขาสร้างขึ้นมาและสปิริตที่พวกเขามีมันเป็นเรื่องดีที่ได้เห็น ทั้งนี้เมื่อถูกถามว่าผลเสมอครั้งนี้กระทบต่อสถานการณ์ลุ้นแชมป์ที่ปืนใหญ่จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดต่อไป ในวันพุธหน้าหรือไม่อาร์เตตาตอบว่า มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เห็นได้ชัดว่างานนั้นยิ่งใหญ่กว่า แต่ตอนนี้เราต้องทำสิ่งง่ายๆให้ดีขึ้น และตัดข้อผิดพลาดออก แล้วคุณจะชนะการแข่งขันได้ เกมกับแมนซิตี้ไม่ใช่นัดชิงชนะเลิศ เพราะยังมีอีก หก เกมให้เล่น ในเกมลูกหนังเนี่ยคุณต้องผ่านช่วงเวลาที่คุณทำผิดพลาด และไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดี แต่คุณต้องออกมาให้ได้ผมไม่เห็นว่าลูกทีมของผมจะมีใครหมดหวังเลย ตรงกันข้ามพวกเขาเต็มใจที่ลุยกันต่อวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของระดับที่พวกเขาสามารถแสดงให้เห็น ความสามารถในการเล่นกันคู่แข่งในรูปแบบต่างๆ สปิริตน่าเหลือเชื่อมาก และเราต้องพยายามทำมันอีกครั้ง